มาดูภัยผู้หญิงนะครับ อันนี้เนี่ยเหยื่อเป็นพยาบาลนะครับที่จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยไปจับกุมผู้ต้องหาเอาไว้ได้นะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยพยายามจะข่มขืน แล้วก็ทำร้ายร่างกายพยาบาลจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ และยังทราบด้วยว่าเขาเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ไปดูภาพตอนที่ตำรวจพาตัวไปทำแผนครับ
ตรงไหนพี่ การบอกเลยพี่การจี้บอกเลย
นี่ชาวบ้านเขามาโห่นะ แล้วก็ตะโกนด่าทอนะ คนก่อเหตุนะครับนะแล้วบอกว่าอยากเห็นหน้าเออ เซฟหน้าเขาทำไมอย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นภาพระหว่างที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวนายจำลองอายุ สี่สิบสาม ปี ผู้ต้องหาพยายามข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับขณะไปทำสวนเกษตรในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด นะครับที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับนะชาวบ้านเนี่ยไปเฝ้าดูการทำแผนแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถอดหมวกกันน็อกออกเพื่อจะเปิดเผยใบหน้าผู้ต้องหาตลอดการทำแผนนะครับขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงนะครับแล้วเสพยามาก่อนด้วยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซุ่มอยู่ตรงข้ามสวนเกษตรของผู้เสียหายครับเมื่อสบโอกาสจึงใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวไปเนี่ยเข้าไปจี้บังคับแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะกลับต่อสู้กัดนิ้วโป้งมือขวาของเขาครับก็เลยทำให้โมโหแล้วก็เลยลงมือทำร้ายร่างกายเหยื่อแล้วก็ชิงเอาทรัพย์สินรวมถึงรถจักรยานยนต์ไปนะครับนะหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บ้านญาติพยายามนำเอาทรัพย์สินไปขายจนชาวบ้านเนี่ยสงสัยแล้วนอกจากนี้ผู้ต้องหาคนนี้ยังเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาก่อนชาวบ้านก็เลยแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่จนจับกุมไว้ได้เนี่ยแหละครับ
ด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็ทำให้เราได้ข้อมูลเบาะแส ว่ามีผู้ที่มีพฤติกรรม นะครับ ในการที่เคยก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวมาก่อน นะครับ แต่ว่าในคดีที่เกิด มาก่อนนั้นก็ปรากฏว่ามีการพูดจาตกลงกัน แล้วก็ไม่ไม่ได้เรื่องไม่ไม่ถึงสถานีตำรวจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ